สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่บังลั่นนะครับผม นี่ครับ บังลั่น บังลั่นบาสุกาเฮานี่ละ <laughs> มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่บังลั่นนะครับ นี่ครับผมบังลั่นเหยื่อบกหอยนะครับผม เบิ่งกันครับผมว่าสิได้โตบ่หลังจากเฮ็ดมา จากหลังว่า7-8หลังพอดีครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันครับผมเดี๋ยวใส่ด้วยเหยื่อบักหอย เลาะปลาพือนี่แหละเพราะว่าปกติเขาใส่เบ็ดเหยื่อหอยมันกินดีมื้อนี้ก็เลยเอาบังลั่นเหยื่อบักหอยมาใส่ลองเบิ่งไปครับผม ไปใส่ไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ นี่แรกครับจะใส่ตรงนี้นะครับพี่น้อง ก่อนจะนี่ก็ต้อง เขาเอื้อนเลย เพิ่มน้ำเพิ่มให้มันเป็น กินเดียวกันก่อนครับ ให้มันเป็นกินเดียวกันครับ ตามด้วยนี่ครับผม หอยเฮา ผมจะใส่เป็นน้ำมันลงไปซะก่อน เพิ่มน้ำมันเข้าไป ตัวผมใส่แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผม จัดไว้นี้อีกหลังหนึ่งครับ ตามด้วยน้ำหอยครับ ตามด้วยน้ำหอย แล้วก็ตัวหอยครับ ปลา ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะจังถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันนะครับผมนี่นะครับผม บังรันในป่าผือนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศ จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับผมเมื่อวานฝนก็ตกนะครับผม พอใส่บังลั่นแล้วฝนตก <laughs> ตกกะหมูแห้งนะครับเป็นฝนตกลิ้นซะเป็นส่วนใหญ่ จวดจาดมาบัดหนึ่งแล้วก็ไปอาลาดเลย เดี๋ยวไป ลุ้นไปเบิ่งกันครับผมว่าบังลั่นเขาจะทำงานบ่ บังลั่นเขาจะทำงานบ่พี่น้อง เบิ่งกัน เนี่ยผมบรรยากาศน้ำปลา ใจละ ทำงานบ่ทำงานคือตอนเขาใส่เบ็ดบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> มันน่าจะมี แค่เหยื่อ มีอยู่พี่น้อง มันน่าจะมีโตอยู่เด้ มีกับตัวหน่อยนะครับผมนี่ พี่น้อง อาจจะตัวหนึ่งล่ะคือ คิดว่านี่ ครับผมอยู่ในนี่แหละ ไปลุ้นหลังต่อไปครับ เดี๋ยวจะไปเทเบิ่งเธอเดียวพี่น้อง ลุ้นไปก่อน ลุ้นไปก่อนลุ้นไปก่อน หลังนี้บ่น่าจะมี เพราะว่าหลังนี้มันเบานะครับ เป็นทรงเบาๆ แท้ ครับผมอยู่ในผือเลยพี่น้อง คือบ่ คือบ่ มีอยู่ครับ นี่ครับผม ตัวบ่ใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> มันเบาๆ วิวๆ วิวๆ นะครับ เทดูกัน ไปทางใดต่อละ ไปทางไหนต่อแล้ว มีตัวไหม หลัง ย่านบ่มีอยู่ เออ อึ๊บ บ่มี มีสิดิ้นกุลุกกุลุกกุลุกอยู่เนาะ กุลุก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  มันสิดิ้นบุรุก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  หลังนี้มีครับพี่น้องนี่ เห็นนะ หลังนี้ นี่ครับผม เห็นแวบๆแล้ว เดี๋ยวไปเทเบิ่งกันครับ เบิดแล้ว หลังสุดท้ายแล้วครับ ว่าเฮาสิได้จักโตเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงมือกัน จับง่าย มีบ่ หลังนี้บ่มีนะครับ ผ่านไปหนึ่งหลังบ่มี หลังที่สอง หลังนี้ก็บ่มีนะครับ <laughs> สองหลังแล้ว หลังที่สาม โอ้ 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 หลังนี้มีนะครับผม หลังนี้มี นี่พี่น้อง โอ้ แต้มสวยนะครับตัวนี้ หลังนี้แต้มสวย ไป ตัวเดียวครับ เดียว ถือว่าตัวใส่ได้อยู่ครับ ตัวงามอยู่ ไป ส่วนใหญ่จะหนักไปทางบ่มี หลังนี้ หลังนี้บ่มี เหยื่อก็เกลี้ยง อิหยังเขาไปกินวะ เหยื่อคือจั่งบ่มีหลาย อ้าว หลังนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง สิหนักๆอยู่เด้ หนักอิหยัง <laughs> หนักเหยื่อ โอ้ ตั๋วกันตัวนี้ ยังบ่มีเลย เขาก็ได้ตัวหนึ่งนะพี่น้อง ห้าหลังเลย มันบ่ดิ้นกุกลุกกุกลุกเว้ย นี่ โอ้ ทางนี้มีนะครับพี่น้อง ตัวนี้คือตายวะ นี่ครับผม น่าจะ น้ำเข้า น้ำเข้า เอาบ่ตาย แต่ว่ามันฝนตกย่านน้ำเข้าไปท่วมคือ สองแล้วพี่น้อง ได้สองตัวเลยเด้อพี่น้อง เอา โอ้ เอา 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 ไปใช่ล่ะ มา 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 นี่ รุ่นนี้แหละพี่น้อง ตัวที่สาม อ่ะ ไป ตัวนี้จนหลอดถุง <laughs> ตะข่ายเฮาใหญ่ นี่ครับผม ผลงานเฮามื้อนี้ สามตัวนะครับผม ปลาไหลเฮา เอา พอได้กินอยู่ครับผม ไอ้ดักปลาไหลด้วยบั้งลั่นลองเบิ่ง เฮาเฮ็ดมาใส่หน่อยโพดบ่ <laughs> แต่ว่าก็นี่ครับผม เฮ็ดมาใส่แต่พออยู่พอกินนะครับผม ก็สิบ่ได้เฮ็ดหลายปานใด เดี๋ยวอาจจะเอาเฮ็ดเพิ่มอีกจักหน่อยให้มันพอจัก 10 หลังเนาะ นี่มันแปด หาท่อกัน นี่แหละครับผม วิถีแบบบ้านๆ เฮาเนาะครับผม หาพออยู่พอกิน ได้กับข้าวกับปลาให้พี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ